อ่าก่อนเข้าไปรับชมคลิปนะครับก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายใหญ่ทุกท่านเลยนะครับที่สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกช่องเรานะครับก็ใครอยากมีโลโก้ช่องติดหลังชื่อแบบนี้เท่ๆนะครับก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกกันได้นะครับใครสนใจสมัครใต้คลิปเลยครับขอกราบขอบคุณทุกคนมากนะครับอ่าโอเคก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกันทุกท่านด้วยนะครับมาวันนี้ก็มีอีเวนต์จี้เข้ามานะครับที่จริงมันเข้ามาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วแหละแต่เพิ่งมาเปิดให้สุ่มนะครับก็คือวันนี้วันที่สามสิบนะครับตอนเที่ยงนะก็เกมเปิดให้สุ่มแล้วนะครับหวังว่าจะมีจี้เด็ดๆมาให้เราทำนะมาดูวันนี้มีอะไรบ้างนะครับก็เป็นอีเวนต์จี้เลหลังนะครับมากมายเลยแล้วก็มีจี้ใหม่เข้ามาสองจี้ก็คือบัตรเชิญคาปิบาร่านะครับความสามารถเราก็อ่านไปแล้วแหละนะครับก็คือมีบัตรเชิญมีตกเมืองได้ตังค์แล้วก็มีล็อกเมืองคูณนะครับแล้วก็อีกอันหนึงก็เป็นโดรนมีเมืองผุดนะครับแล้วก็มีบัตรเชิญแล้วก็มีตกเมืองได้ตังค์นะครับก็เป็นความสามารถที่ดูพื้นๆนะครับไม่ได้มีความโดดเด่นแล้วก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับสำหรับจี้ใหม่นะแต่ว่ามันก็เอาไปเล่นได้แหละนะครับอืมมันก็เป็นสาม skill ที่ดูแบบ แปลกๆดีอาจจะแบบไม่ได้ดึงดูดให้น่าทำขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าทำไปเล่นก็ไม่เสียหายอะไรนะไอตัวโดรนเมืองผุดแล้วก็บัตรเชิญเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเหมาะกับพวกสายโอลิมปิกนะครับมีเมืองเยอะไงโอลิมปิกมันต้องใช้เมืองเยอะนะครับแล้วก็มีบัตรเชิญไว้ combo นะก็เหมือนจะ combo ได้อยู่นะครับดูดีอยู่นะสำหรับบัตรเชิญส่วนบัตรเชิญคูณเมืองพวกนี้เนี่ยผมรู้สึกแบบ ที่จริง skill มันดีนะแต่ว่าใส่ใส่ orb คูณเมืองไปก็ได้นะครับสี่สิบนะแต่เปอร์เซ็นต์น้อยไงเออบางคนอยากได้เปอร์เซ็นต์เยอะก็จัดจี้เลยครับแต่ผมดูว่ามองว่ามันเปลืองช่องยังไงไม่รู้นะอันนี้ก็ต้องลองพิจารณากันดูนะครับมันก็พอเล่นได้แหละสองจี้นี้นะครับแต่ไม่ได้น่าทำขนาดนั้นไม่ค่อยน่าดึงดูดเลยนะครับจี้ใหม่นะส่วนจี้เลหลังนะครับก็มีเยอะแยะเลยเดี๋ยว แนะนำคร่าวๆแล้วกันสำหรับจี้ที่ควรมีติด ไอ ดี นะครับก็หนึ่งเลยก็เป็นอุปกรณ์ลูกเจี๊ยบนะครับอันเนี้ยดีนะมี มีกันวิกมีคูณเมืองแล้วก็มีแปนนะครับประมาณนี้เลยนะส่วนนี้ยิงระเบิดนะครับอันเนี้ยที่จริงทำก็ได้ไม่ทำก็ได้เป็นจี้กันตายนะเป็นจี้ป่วนปั่นป่วนฝ่ายตรงข้ามนะครับแต่อย่างที่ว่านะครับตั้งแต่จี้นี้เข้ามาแล้วแหละถ้าจะทำก็ให้ทำเป็นเวอร์ชัน dark เลยครับมันมีให้ทำเวอร์ชัน dark อยู่นะถ้าจะทำจรวดอะแนะนำไป dark เลยนะไปสุดได้เลยนะครับอืมแล้วก็ต่อมานะครับบัตรเชิญต้องสาบนะครับนี่อันเนี้ยต้องมีที่ผมเล่นไปเมื่อวานนะอันนั้นใช้ไม้กุหลาบนะเมื่อบ้านมันไม่แพงอันเนี้ยบ้านแพงนะครับมีบ้านแพงด้วยมีกุหลาบด้วยแล้วก็มีบัตรเชิญนะครับอันนี้ค่อนข้างดีเลยนะ ส่วนต่อมาก็จะเป็นหมวกอัศวินไทเทนะครับเป็นหมวกป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายหลายคนน่าจะรอจี้นี้อยู่แล้วก็มาให้ทำในเวอร์ชัน dark ด้วยนะครับใครที่เล็งไว้อยู่อย่าลืมไปจัดด้วยนะอันนี้ก็แนะนำคร่าวๆแล้วกันสำหรับจี้ที่ควรมีติด ไอ ดี นะครับแต่จรวดนี้แนะนำทำ dark เลยนะอืมส่วนจี้ที่แนะนำไปเนี่ยทำเวอร์ชันธรรมดาก็ได้ครับไม่ต้องไป dark ก็ได้หรือถ้ามีงบก็ไป dark ก็ดีครับแต่เวอร์ชันธรรมดามันก็พอเล่นได้อยู่นะหมวกอัศวินนี่แนะนำไป dark เลยก็ดีนะครับถ้ามีงบนะมาอีเวนต์นี้ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือมันมีให้ทำ dark แบบ ใช้เพชรหานะครับแบบ ถ้าคุณมีจี้เก่าอยู่แล้วเนี่ย เนี่ยอย่างเช่นอย่างเงี้ยมีจี้เก่าอยู่แล้วนะครับสามารถเก็บกุญแจ แล้วก็ไปแลกมาทำ dark ได้เลยนะไม่ต้องสุ่มหาจี้นี้ใหม่นะครับเออก็ค่อนข้างดีนะครับเอาไว้เป็นตัวเลือกนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอัปเกรดเวอร์ชัน dark ให้ดูเดี๋ยววันนี้ทำจรวดแล้วกันนะส่วนถ้า งบเหลือเดี๋ยวผมทำอย่างอื่นด้วยนะครับเห็นมีจี้เก่าอยู่นะไปะไอ้จี้เนี่ยที่จริงดีนะครับแต่ว่ามันเป็นสอง skill อะดินะอืมก็เลยแบบ อาจจะไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะแต่ความสามารถมันก็ดีแหละมันได้ใช้นะก็คือโล่กับเนรเทศนะแต่มันแค่สอง skill นะแอบเสียดายไปนิดนึงนะครับป้าเดี๋ยววันนี้เรามาสุ่มกันเลยนะครับก็แนะนำคร่าวๆประมาณนี้นะครับ สี่ จี้ ที่ควรมีติด ไอ ดี ก็เนี่ยแหละ นะแปลลูกเจี๊ยบจรวดระเบิดบัตรเชิญกุหลาบแล้วก็หมวกอัศวินนะครับส่วนที่เหลือนี่ลองเลือกกันเลยไอ้เนี่ยไม่น่าทำอย่างแรงนะเพราะว่ามันมีเวอร์ชั่นที่ดีกว่าแล้วนะครับอืมส่วนที่เหลือก็ลองเลือกดูนะมันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ที่ผมไม่ค่อยพูดถึงนะครับไปเดี๋ยววันนี้ไปลองสุ่มกันเลยดีกว่านะมันมาในอีเวนต์ Pick Up นะเป็นกล่อง Pick Up เราอาจจะได้จี้ดีกว่าจี้ทำเว้นก็ได้นะผมเห็นมันมีกล่องแบบ มันมีโอกาสได้จี้ดีนะครับมันมีอัตราสุ่มไอเทมไหม เอ่ออยู่ไหนวะ โอ้ยเราเอ้ยอยู่นี่ใช่ปะ โอเคไม่ใช่นะไปเราสุ่มไปเลยไม่ต้องดูหรอกนะนี่ผมซื้อแบบ สี่พันห้าร้อย ไปเลยแล้วกันนะไป ดูดีได้แหละนะสิบกล่องไปเดี๋ยวเราไปเปิดดูก่อนนะครับ โอ้ค้างค้างค้าง วัตถุดิบ dark มันใช้แปดกุญแจใช่ปะน่าจะพออยู่มั้งอยู่ไหนวะอ๋ออยู่อยู่ช่องนี้อยู่ช่องนี้โอเคไปเปิดกันเลยนะครับ ใครทำเว้นนี้ปลดไปเท่าไหร่ก็อย่าลืมมาพูดคุยกันนะ โอ้ยโอ้โหโอ้โหดึกดำบรรพ์มากแปลนปราสาทนะครับโอ้มันมีจี้พวกนี้อยู่ด้วยนะ อืมอันนี้ก็เกลือนะไม่ไม่ได้กุญแจเลยนะเฮ้ยแต่มีโอกาสลุ้นจี้ดีอยู่นะ โอเค ได้กุญแจมาหนึ่งเลยครับอันนี้อะไร ไอคาถาพระธรรมซ้ำจังโอ้โหทำอะไรได้วะเราลองเอาไปเล่นดูไหม โอ้โหจี้แปลกๆเยอะเลยครับ โอ้โห <laughs> เฮ้ยไม่ค่อยได้เห็นจี้พวกนี้เลยวะ โอเค อ่ะต่อนะครับ โอ้โหกุญแจออกยากเหมือนกันนะ สี่พัน เราทำ dark ได้ปะวะเนี่ย โอเคได้กุญแจมาแล้วแล้วนี่คืออะไร แพ็กพิทักษ์ double wing อืมเอ้ยมีใครได้จี้อะไรแบบเจ๋งๆนอกเหนือจากเว้นนี้บ้างไหมเนี่ยเปิดตามกล่องเนี่ยแล้วได้จี้ดีๆบ้างลองคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับอันนี้บัตรเชิญอะไรวะ อืมของดีใช่เล่นเลยนะครับ โอ้ไม่ได้ monster อุ้ยทำไมกุญแจออกยากจังวะ ปิดกันไปเท่าไหร่นะอะได้สองแล้ว โอเคได้เพิ่มมาหนึ่งนะครับแล้วก็จี้กากๆนะ โอเคอันนี้อะไรหมัดในประเทศ คุ้มไหมเนี่ย สี่พันห้าร้อย เราได้กี่กุญแจวะโอเคกล่องฟรีเนี่ยได้มาหนึ่งนะครับ สี่พันห้าร้อย ได้มาเจ็ด อืมขาดอีกหนึ่งอะดิเฮ้ยผมสุ่มมันว่ะผมขอเปิดอีกแล้วกันอ้าวกดผิดกดผิด ผมขอเปิดอีก สี่พันห้าร้อย แล้วกันเพราะว่าผมมีจี้เอาไว้ทำ dark อีกนะครับ ไอจี้โล่อะ หรือไม่เดี๋ยวปิดจี้ใหม่มาเล่นให้ดูด้วยก็ได้นะครับไป เฮ้ยมันค้างมันกระตุกนะครับร้านค้าเนี่ยเอ้ยกองจดหมายเนี่ย ไป โอ้โหโอ้โห แม่เหล็กดูโอนะครับ อ่ากุญแจสามสวย โอเคได้คัมภีร์แล้วก็ได้นี่มานะอันนี้จี้กันตายนะ แต่ไปใช้อย่างอื่นดีกว่านะครับ โอเค รองเท้าอะไรวะ drop ได้กุญแจมาหนึ่งนะครับ โอเคโอ้โหทำไมจี้เก่ามันออกดีจังวะ ปืนฟองสบู่นะครับ เออมันน่าสนใจตรงมันมีจี้ให้ลุ้นนี่แหละ monster มาอีกตัวแล้วนะ แต่คนละสีนะครับ อ่ะ กุญแจ โอเค ไดโนเสาร์ โอเคธนูอะไรวะเนี่ย อ่าหมดแล้วเหรอเฮ้ยมันว่ะ เปิดอีกดีไหม ได้สิบห้าแล้ว เปิดอีกเปิดอีกแป๊บนึงติดใจว่ะ เปิดอีกเปิดอีก อยู่ไหนอะร้านโอเคเปิดอีกสักสี่พันห้า แต่พอแล้วพอแล้วรอบรอบรอบนี้พอแล้วพอแล้วหมดเยอะแล้วไป มันอยู่ช่องนี้ เฮ้ยทำไมมันแหลกจังอะ โอเคหุย ไอ้นี่ แปนเข็มหมุดสปายนะเป็นจี้ยกเลิกขังฟองแล้วก็มียกเว้นค่าบันทางนะปุ้ยอันนี้กันตายได้ดีเลยนะอืมแต่ว่ามีสอง skill อะ แต่ตอนโคเข้ามาใหม่ๆเห็นคนใช้เยอะอยู่นะนะครับแต่เป็นจี้ rare แล้ว โอ้โหได้จี้แปลกๆมาเล่นเต็มเลยนะครับ เออช่วงนี้เราหาจี้แปลกๆไปลองเล่นกันดูไหม นะครับดูสุ่มได้เยอะจริงๆโอ้โห เอาแล้วกุญแจพี่ไปไหนหมดเนี่ย นะครับอันนี้อะไรวะ จำความสามารถไม่ได้แล้วนะครับ คือจี้มันเก่าจัดอะ โอ้โหอันนี้แต่ก่อนอยากได้มาก โอ้โหมันยังมาอีกเหรอไอเนี่ยโอ้บัตรเชิญกุหลาบนะครับ โอเค ไปสรุปกุญแจได้โอ้โหหมวก สมัยหมวกมีความสามารถเดียวนะอันนี้อะไรวะบอลลูนปีศาจไม่น่าสนใจ โอเค หมวกนินจานะครับ ประมาณนี้ได้อะไรบ้างวะ ได้คาปิบาร่ามานะครับ คาปิบาร่า เออเดี๋ยวเราปิดจี้ใหม่มาเล่นด้วยเลยดีป่ะ อ่ะเดี๋ยวผมขอแลก dark ก่อนนะหนึ่งเดี๋ยวผมแลก dark ให้ดูก่อนอ่ะคราวนี้มันก็จะเด้งขึ้นมานะครับมีจี้ที่เรามีแล้วนะ ก็จะเด้งขึ้นมาให้อัปเกรดเป็นเวอร์ชัน dark เลยนะครับแต่ว่าถ้าแลกแล้วเนี่ย จี้เวอร์ชันธรรมดาเราจะหายไปนะเดี๋ยวเราแลกเลยนะผมก็จะทำเป็นจรวดแล้วกันจรวดระเบิดนะครับแลกมา อ๋อต้องไปถอดก่อนโอเค เราไปถอดก่อนนะครับ ใส่อะไรบ้างวะเนี่ยอ่ะถอดออก เฮ้ยมันอะไรมันทับอะไรกัน ไอ้เกมนี่ โอเคทับแล้วเอ้ยไม่ใช่ทับแล้วเอาออกแล้วนะครับโอเคเราก็กดแลกเลย นะครับก็จะได้จรวดระเบิดในเวอร์ชัน dark มาเลยนะเออไม่ต้องแบบเสียเพชรหาเพิ่มนะครับแต่ถ้าใครอยากทำเนี่ยนี่เลยใช้แปดกุญแจนะครับแล้วแต่ดวงเลยนะ อ่ะเดี๋ยวผมมาหาคาปิบาร่าต่อดีกว่านะไหนๆมันเป็นจี้ใหม่แล้วไปอีก สี่พันห้าร้อย ดิพอแล้วแพ็คเนี้ยสุดท้ายแล้วพอแล้วพอแล้ว นะครับ พอแล้วไม่พอไม่ได้เพชรหมดแล้วนะครับ มา กระตุกกระตุกนี่เกมมันกระตุกจังวะ โอเคหุย <laughs> แต่ก่อนอยากได้มากนะครับไอ้นี่เอาไว้ตีบอสเอ้ยไม่ใช่ดิใช่ปะวะเออน่าจะใช่นะครับแล้วก็ได้กุญแจมาเพิ่ม ไป อีเวนต์ดูดเพชรชัดๆเลยหูไอ้นี้เหมือนเราจะมีอะไรปะ ไม่ใช่อะไรนะอยากอยากรู้ว่าได้จี้อะไรแปลกๆบ้างนะครับอันนี้เป็นจี้ระเบิดหมวกระเบิด โอ้ โอเคกากทั้งนั้นเลยนะครับกุญแจไม่ออกเลยวะ โอ้โหกุญแจก็ไม่ยอมออกอันนี้หนังสืออะไรวะเนี่ย เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกแลนด์มาร์คของฉันโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถูกกักขังและจ่ายค่าผ่านทางอีกครั้งเมื่อถูกปลดปล่อย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะโอ้โหเดี๋ยวเราลองเอาไปอัพเล่นดูไหม อัพเต็มจะกี่เปอร์เซ็นต์วะ อันนี้ตัดการ์ด เฮ้ยมันจี้อะไรเนี่ยเปอร์เซ็นต์ต่ำจัดเลยอะ มันน่าจะเป็นจี้แบบอัพตัวละคร S และได้มานะครับ โอเคอุ้ยกุญแจเหมือนจะครบแล้วนะครับปิบาร่าเรา นะครับหมวกอะไรวะเนี่ย เออยังไม่ได้ของดีแถมมาเลยนะครับปืนขังฟองโอเค หมดแล้วนะครับประมาณนี้ นะวันนี้ก็สุ่มไปจุกๆนะมีเกินมาอันนึงเดี๋ยวเราแลกเป็นคาปิบาร่า drop แล้วกันเอ้ยไม่ใช่ drop ดิโดนก๊อปปี้นะครับ เดี๋ยวเอาลองไปเล่นดูนะ โอเคประมาณนี้อีเวนต์นี้ก็หมดจุกๆไปนะครับใครปิดกันไปเท่าไหร่เอาอะไรก็อย่าลืมมาพูดคุยกันนะส่วนอีเวนต์นี้ใครจะอัปเกรดเป็นเวอร์ชัน dark ก็อย่าลืมครับเนี่ยใช้แปดกุญแจนะถ้ามีจี้เวอร์ชันธรรมดาอยู่แล้วเนี่ยมาอัปเกรดได้เลยนะครับอย่างผมก็ อัปเกรดไอ้จรวดไปแล้วนะครับจรวด อวกาศนะครับนี่ไม่ใช่จรวดอวกาศจรวดทิ้งระเบิดนะครับนี่ใส่ไป นะ เฮ้ยไอโคมันทับอะไรขังฟองวะถอดออกดิแต่ขังฟองนี้มีกันวิกนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ เราก็มีจรวดเวอร์ชัน Dark เล่นแล้วนะครับ นี่ถ้าใครจะทำจี้เนี่ยผมก็แนะนำทำในเวอร์ชัน Dark เลยนะ เพราะว่ามันต่างกันเยอะอยู่นะนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็แนะนำคร่าวๆประมาณนี้แล้วก็สุ่มให้ดูใครได้จี้อะไรดีๆก็อย่าลืมมาพูดคุยใต้คอมเมนต์ได้เลยครับหมายถึงจี้ไอ้ที่สุ่มเอานะไม่ใช่จี้ที่ทำเว้นนะจี้ที่เปิดจากกล่อง Pick Up อ่ะมันจะมีจี้ดีอยู่ในนั้นครับเออใครได้อะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะจ๊ะใครทำเป็นก็ขอให้โชคดีนะแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย